สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรใจซื่อ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบเอ็ด เลขที่ สิบสาม ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาพูดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับพม่า สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ย รัชกาลที่หนึ่งต้องรับมือกับการบุกโจมตีจากพม่าอย่างหนักนะคะ ในบางช่วงพม่าจะส่งทูตมาเจรจาขอเป็นไมตรีกับไทย สงครามครั้งที่ใหญ่ที่สุดระหว่างไทยกับพม่าเนี่ยก็คือสงครามเก้าทัพในปี สองสามสองแปด ในสมัยรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามเนี่ยก็ยังคงเป็นศัตรูกันนะคะ แต่การทำสงครามเนี่ยก็ลดลง เพราะว่าพม่าเนี่ยมีปัญหาภายในต้องทำสงครามกับอังกฤษนะคะ ในปลายปี สองสามห้าสอง พม่าเนี่ยได้ยกทัพเข้ามาโจมตีหัวเมืองภาคใต้ได้แก่จังหวัดระนองกระบี่ชุมพรนะคะ แต่กองทัพไทยเนี่ยได้ออกจากกรุงเทพและกองทัพนครศรีธรรมราชเนี่ยได้เข้ามาช่วยกันขับไล่พม่าออกไปได้สำเร็จนะคะ สมัยรัชกาลที่สามเนี่ยไทยก็ยังทำสงครามกับพม่าอยู่ แต่เป็นสงครามที่มีขนาดเล็กนะคะ เพื่อการแย่งชิงการมีอำนาจอิทธิพลหัวเมืองทางเหนือ คือสงครามเชียงรุ่งในปี สองสามแปดหก และสงครามเมืองเชียงตุงในปี สองสามเก้าสอง ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมอญนะคะ คือในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยไทยได้นำกองทัพเนี่ยเข้าไปช่วยพระยาทวายรบกับพม่าที่ครอบครองเมืองที่ครอบครองเมืองทวายเอาไว้นะคะ หลังจากที่ปิดล้อมเมืองอยู่ระยะหนึ่ง ก็ได้โปรดเกล้าให้ยกทัพกลับ เพราะมีพระราชดำริว่าถึงตีเมืองทวายไปเนี่ยก็รักษาไว้ได้ไม่นาน เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยอยู่ห่างไกลจากกรุงเทพ สมัยรัชกาลที่สองเนี่ยชาวมอญนะคะไม่พอใจกับการปกครองของพวกพม่า จึงได้อพยพเข้าครอบครัวเข้ามาในราชอาณาจักรไทยในปี สองสามห้าเจ็ด และ สองสามห้าแปด รัชกาลที่สองเนี่ยให้ความอุปถัมภ์ให้กับชาวมอญที่เดินทางเข้ามาใหม่ ออกไปตั้งถิ่นฐานอยู่กับชุมชนชาวมอญเดิม ที่แขวงเมืองนนทบุรี ปทุมธานี และพระประแดงค่ะ ต่อมานะคะคือความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเขมรค่ะ สมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยไทยนะคะมีบทบาทสำคัญในการดูแลการปกครองของเขมรเนี่ยให้เรียบร้อยโดยที่เป็นผู้แต่งตั้งกษัตริย์ที่ขึ้นครองราชย์เขมรนะคะ ในปี สองสามสองห้า เนี่ยเกิดความไม่สงบในเขมร พญายมราชนะคะจึงพารัชทายาทเขมรเนี่ยลี้ภัยการเมือง เมื่อเหตุการณ์ในเขมรเนี่ยสงบลงนะคะ ราชสำนักไทยก็ได้แต่งตั้งเจ้าพระยาอภัยภูเบศรไปเป็นผู้สำเร็จราชการชั่วคราวนะคะ เมื่อนักองค์เองเจริญวัยเนี่ยทางกรุงเทพก็แต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์เขมรในปี สองสามสามเจ็ด ทรงพระนามว่าสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดี ต่อมาเมื่อสิ้นพระชนม์นะคะ ได้แต่งตั้งนักองค์จันทร์เป็นสมเด็จพระอุทัยราชาขึ้นครองราชย์ค่ะ สมัยรัชกาลที่สองเนี่ยลักษณะความสัมพันธ์ได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพราะอุปเพราะพระเพราะพระอุทัยราชาเนี่ยได้ไปสนิทกับเวียดนาม และแสดงท่าทีที่ไม่ยอมรับอำนาจจากไทยนะคะ ทางราชสำนักไทยเนี่ยจึงแต่งตั้งนักองค์สงวน เป็นพระมหาอุปโยราช เพื่อไว้ถ่วงดุลอำนาจทางการเมืองของเขมรนะคะ เขมรในระยะนี้เนี่ยต้องส่งเครื่องราชบรรณาการให้กับไทยและเวียดนาม สมัยรัชกาลที่สามเนี่ยไทยพยายามแผ่อิทธิพลเข้าไปในเขมร โดยเจ้าพระยาบดินทร์เดชาจยกทัพนะคะไปตีเขมรในปี สองสามเจ็ดหก และปี สองสามสาม สองสามแปดสาม ค่ะ สามารถยึดเมืองหลวงที่พนมเปญไว้ แต่ถูกเจ้านายเขมรที่นิยมเวียดนามเนี่ยไปร่วมมือกับเวียดนามทำการรบต่อต้านไทยนะคะ ทำให้ไทยกับเวียดนามเนี่ยต้องทำสงครามต่อสู้กันมาหลายปี แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยไทยกับเวียดนามก็ได้ร่วมมือกันแก้ไขข้อผิดพลาด ตั้งนักองค์ด้วงหรือพระหิรักษ์เนี่ยขึ้นมาเป็นกษัตริย์เขมรและให้เขมรนะคะจัดส่งเครื่องราชบรรณาการให้กับไทยกับเวียดนามอย่างเท่าเทียมกันค่ะ ต่อมาค่ะคือความสัมพันธ์กับลาวนะคะ สมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเชื้อพระวงศ์ของล้านช้างแย่งชิงอำนาจกันเองนะคะ แตกแยกออกเป็นสามฝ่ายก็คือเวียงจันทน์หลวงพระบางจำปาสัก แต่ละฝ่ายเนี่ยเป็นอิสระต่อกันนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับกรุงเทพ การที่ล้านช้างหรือลาวนะคะ ได้แยกออกเป็นสามฝ่ายเนี่ยทำให้ไทยสามารถสร้างความสัมพันธ์ด้วยกันขยายอิทธิพลเข้าไปครอบงำได้ง่ายขึ้น สมัยรัชกาลที่สองเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีกับเวียงจันทน์ โดยราชสำนักไทยเนี่ยเห็นว่าเจ้าอนุวงศ์ผู้ปกครองเมืองเวียงจันทน์เนี่ยมีความจงรักภักดีกับประเทศไทยนะคะ จึงบำเหน็จความชอบให้เจ้าราชบุตรเนี่ยไปครองเมืองสำคัญ คือเมืองจำปาสักส่งผลให้เจ้าอนุวงศ์นะคะมีกำลังเข้มแข็งมาก สมัยรัชกาลที่สามเนี่ยได้เกิดเหตุการณ์ที่กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับล้านช้างอย่างรุนแรงนะคะ เมื่อเจ้าอนุวงศ์เนี่ยมีความคิดที่จะรวบรวมเวียงจันทน์หลวงพระบางจำปาสักเนี่ยกลับมาเป็นอาณาจักรเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปกครองตนเองอย่างอิสระโดยที่ไม่ขึ้นกับไทย ได้ยกทัพเข้ามากวาดต้อนผู้คนจากหัวเมืองทางอีสานของไทยในปี สองสามหกเก้า ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเวียดนามนะคะ สมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยผลจากการที่ไทยให้การอุปการะและช่วยเหลือองค์เชียงสือนะคะ ภายหลังเนี่ยองค์เชียงสือขึ้นเป็นกษัตริย์ของเวียดนามทำให้สัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับเวียดนามเนี่ยไปได้ด้วยดี ในปี สองสามสองหก เนี่ยองค์เชียงสือได้ทูลขอให้ไทยช่วยส่งกองกำลังไปปราบไปปราบกบฏนะคะ ซึ่งรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็ส่งทหารไทยเข้าไปรบกับพวกไกเยิน ถึงแม้จะปราบไม่ได้ แต่ก็ทำให้องค์เชียงสือเนี่ยสำนึกในบุญคุณของไทย ดังนั้นนะคะ องค์เชียงสือจึงรวบรวมแผ่นดินของเวียดนามเนี่ยได้เป็นปึกแผ่นและตั้งตนเองนะคะเป็นกษัตริย์ จึงทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเวียดนามเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีค่ะ สมัยรัชกาลที่สองเนี่ยตอนต้นรัชกาลนะคะ ไทยกับเวียดนามยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จนกระทั่งถึงสมัยพระเจ้ามินหมานะคะ เวียดนามได้ขยายอิทธิพลเข้าไปยังเขมร จึงทำให้เกิดความขัดแย้งกับไทย ในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยปัญหาเขมรขยายตัวลุกลามมากขึ้นนะคะ ทั้งนี้เพราะยวนเนี่ยมีเป้าหมายที่จะครอบครองเขมรเพื่อกลืนชาติ รวมทั้งยังมีท่าทีที่แบบว่าแสดงความก้าวร้าวกับไทยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเวียดนามเนี่ยจึงกลายมาเป็นศัตรูกันและทำสงครามต่อสู้กัน โดยไทยเนี่ยส่งทหารเนี่ยบุกไปตีเขมรนะคะ เพื่อที่จะยึดพนมเปญไว้ได้ในปี สองสามเจ็ดหก ต่อมาค่ะ ความสัมพันธ์กับหัวเมืองมลายู สมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยได้หัวเมืองมลายูบางเมืองนะคะ เป็นเมืองขึ้น คือไซบุรี กรันตัน ตังกานู และปัตตานีค่ะ ซึ่งหัวเมืองเหล่านี้นะคะ ได้เข้าขออ่อนอ่อนน้อมต่อไทยในปี สองสามสองแปด รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยได้โปรดเกล้าให้ผู้ผู้ปกครองเมืองเดิมเนี่ยปกครองเมืองเดิมต่อเมืองนี้ต่อไปนะคะ และมีอิสระในการบริหารกิจการบ้านเมืองของตนเอง แต่ต้องแสดงความจงรักภักดีต่อไทยโดยการที่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการเข้ามาให้ไทยในทุกๆสามปีนะคะ ทรงใช้การถ่วงดุลอำนาจ มอบให้เมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยดูแลไซบุรีกับกันตัน และมอบให้สงขลานะคะ ดูแลเมืองปัตตานีกับตรังกานู จากสถานการณ์ในหัวเมืองมาลายูเนี่ยก็ไม่ได้สงบลง ในปี สองสามสามสี่ นะคะ เจ้าเมืองปัตตานีเนี่ยได้ส่งกองกำลังเข้าไปโจมตีเมืองสงขลา จนไทยเนี่ยต้องส่งกองกำลังไปปราบ และเพื่อไม่ให้ปัตตานีนะคะมีอำนาจเนี่ย ไทยนะคะจึงแบ่งปัตตานีเป็นเจ็ดเมือง ได้แก่ปัตตานี หนองจิก สายบุรี ยะหริ่ง ยะลา และรามัน และระแงะนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับหัวเมืองมลายูเนี่ย รัชกาลที่สอง รัชกาลที่สามเนี่ยก็ไม่ได้ราบรื่นดีนะคะ เพราะว่าหัวเมืองมลายูเนี่ยถ้ามีโอกาสก็จะแต่งตั้งตัวเองให้เป็นอิสระและครอบครองเมืองตัวเองนะคะ ในปลายสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยเจ้าพระยาไซบุรีก็ได้แต่งตั้งตนเป็นอิสระทางกรุงเทพเนี่ยจึงมอบให้เจ้าพระยานครศรีธรรมราชยกทัพไปปราบ เจ้าพระยาไซบุรีเนี่ยได้หลบหนีไปอยู่ที่เกาะหมาก ซึ่งไซบุรีเนี่ยให้อังกฤษเช่าแต่ไทยนะคะไม่ได้รู้เรื่องราวการที่เช่าการให้เช่าเกาะหมากมาก่อนนะคะ ต่อมานะคะก็คือความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกค่ะ ความสัมพันธ์กับตะวันตกเนี่ยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ไทยมีการติดต่อการการทูตกับประเทศทางตะวันตก ได้แก่ โปรตุเกส อังกฤษ สหรัฐอเมริกา ลักษณะความสัมพันธ์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ โดยความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจนั้นเนี่ย ไทยยินดีให้โปรตุเกส อังกฤษ และอเมริกาส่งพ่อค้าเข้ามาค้าขายกับไทย โปรตุเกสเนี่ยเป็นชาติตะวันตกชาติแรกที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับไทย ส่วนอังกฤษนะคะได้เริ่มเข้ามาติดต่อค้าขายกับไทยในปี สองสามหกสี่ โดยแต่งตั้งให้อังกฤษเนี่ย โดยอังกฤษนะคะแต่งตั้งให้จอห์น ครอฟเฟิร์ดและเจรจาค้าขายกับไทย โดยอังกฤษเนี่ยเจรจาขอให้คนในบังคับบัญชาของตนเองนะคะ ติดต่อค้าขายกับไทยได้โดยสะดวก แต่การเจรจานะคะล้มเหลว ต่อมาเนี่ยอังกฤษส่งร้อยเอกเฮนรี่เบอร์นีเป็นทูตเข้ามาเจรจากับคนไทยในปี สองสามหกแปด ตรงกับสมัยรัชกาลที่สามนะคะ ก็ได้มีการทำสนธิสัญญาทางราชไมตรีในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พศ สองสามหกเก้า นะคะ สนธิสัญญานี้เนี่ยมีชื่อว่าสนธิสัญญาเบอร์นีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการนำเสนอเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ